สบายดีสวัสดีจ้า พี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องกุ้งบ่าวลาวเด้อจ้าพี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเฮาหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้แม่นเฮาเข้ามาเฮือนพี่น้องเข้ามา อนามัยเนาะเมียนแห่ทรายแล้วก็เมียนไม้เมียนต่างๆอะไรพี่น้องเพราะว่าเฮาเกียม อีกประมาณสัก สองสาม วันนี่แหละถ้าว่าแล้วเฮ็ดกำแพงก็แม่นสิได้เอาดินเข้าเลยพี่น้องมือเล็กๆก็เลยมื้อนี้ก็พากันเข้ามาอนามัยพี่น้องเข้ามากันหลายคนมื้อนี้ก็ทางอีพอทางอานางก็เข้ามานำ <laughs> วันนี้สวิงก็เลยบ่ได้อันเปิดห้านเลยจ้าพี่น้องก็หยุดไปอีกหนึ่งวันเนาะ หยุดไปนี่เลยพี่น้อง ก็แล้วมื้อใดก็สิเปิดปกติอะไรพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็สิเข้ามาเมียนพี่น้อง อ่ะ เข้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนเฮ็ดเวียกนำกันพี่น้องเพราะว่าด้านในก็อานางกับอีพอเพิ่นกะกำลังขนแห่ทราย ไปไว้อยู่ทางข้างพี่น้องส่วนบ่อกุ้งกับบ่อกล้วยเพิ่นกะเฮ็ดกำแพงคือเก่า ไปพี่น้องสามีสิพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศตอนเฮ็ดเวียกนำกันเด้อจ้า ไปพี่น้องบัดนี้กะ เข้าไป เลาะเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง แม่น ด้านนี้หัน น่าจะแล้วแล้ว เป็นจังไดพี่น้องกำแพง <laughs> สูงแม่นบ่ สักสามเมตรพู้นแหละ ด้านนี้สูงแห้งแห้ง แต่ว่าบัดเฮาถมดินก็น่าสิบ่บ่สูงปานใดเลยพี่น้องเพราะมันเพียงคานบ่แหละพี่ เพียงคานกลางบ่แหละ เฮาถมดิน ส่วน หน้าทางนี่ก็แม่นเมื่อกี้นี่สามิงได้ตัด ต้นไม้ หญ้าอิหยังต่างๆออกหมดแล้วพี่น้องมันหกเด้ พอดีมื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยเข้ามาทางเลยนะ แปลนแล้วบัดนี้มีแต่เวลาแห้งแล้วจังสิ เคลียร์เคลียร์เคลียร์กล้องไว้แล้วก็จูดบัดเดียวเลยให้มันตาย ตายแดดก่อน <laughs> เพราะว่าหากระทางเด้ แปลนแล้วบัดนี้เฮือนเฮา นี่ก็แม่นบ่าวกุ้งเพิ่นว่าเทสามคานเพราะว่าสองคานหันยันบ่อยู่เด้ พอถมดินหลายเติบ คานหลุมคานกลางแล้วก็คานเทิง และด้านนี้ก็แม่น นี่แม่นประตูเด้อพี่น้องประตูเข้าเฮือนเฮา เดี๋ยวสิย่างมาด้านหน้าก่อนให้พี่น้องได้เห็นนำกัน นี่แม่นประตูทางเข้าเฮือนจ้าพี่น้อง นี่ซึ่งนี่เลย นี่แม่น ประตูน้อยตัวนี้ เวลาเราบ่เปิดประตูใหญ่เราก็เปิดประตูน้อยนะรถจักรเที่ยวเข้าเที่ยวออกสบาย และ ที่อัน ที่ก่อดินจีขึ้นมาสูงๆนี่บ่แม่นว่าอิหยังเด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิบ่เข้าใจสิตกใจว่าอ้าวคือสูงแท้เพราะว่านี่หันสิเทกันกันดินดินเจือนหั้นนะพี่น้องเวลาเราถมดินนั่นก็เลยก่อขึ้นมาก่อนหั้นนะเพราะว่าย่านเวลาฝนตกย่านไหลไปนำน้ำมันเนาะพี่น้องมันสิบ่อยู่ได้คันว่าเฮาบ่อนก่อสูงๆขึ้นมานะและเวลาเราถมดินแน่นๆแล้วเราจังอ่าเวลาถมดินเนาะพอเรารู้จักระดับมันแล้วว่าดินน่ะมันสิสูงส่ำใดแล้วเราก็จังสิมาแก้ไขแปลงอีก <laughs> ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่าดินสิฮอดไสพี่น้องป้ากุ้งเพิ่นก็เลยก่อให้มันสูงๆขึ้นมาเด้ก่อตอนไว้ก่อนพี่น้องบัดเฮาตอนหน้าไปเฮาสิใส่ท่อเฮ็ดทางเฮาจังแปลงอีกเทื่อนึงไปอธิบายให้พี่น้องหลายคนเข้าใจนำกันเนาะยันว่าบ่เข้าใจว่าเอาคือก่อขึ้นสูงแท้ด้านนี้กำลังอันกำลังสิเทคานเด้อพี่น้องเทคานใกล้แล้วพี่น้องอีกวันสองวันนี่ก็น่าจะสำเร็จแหละงานเฮ็ดกำแพงหน้าเฮือนเฮาถ้าแล้วก็ได้กะสิได้เอาดินเข้าเนาะพี่น้องก็โทรลมกับเพิ่นแล้วแหละเป็นจังได๋บ่กุ้งเมื่อยบ่เมื่อยบ่ <laughs>
สวัสดีพี่น้องบ่บ่เมื่อยได้อยู่ได้อยู่
ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วเลย
ใกล้สิแล้วแล้ว
ได้ แปดสิบเก้าสิบแล้วแหละก็แรมเรียบร้อยมีแต่เทคานทำอีกสองมือสองมือหรือสามมือนั่นแหละมันก็สิเอาดินมาเสียดินมาส่ง
แม่นแม่นสบายดีบ่กล้วย
สวัสดีบ่ว่างมือบ่ว่าง
<laughs> บ่เป็นหยัง
ใกล้สิสำเร็จแล้วงานเรา
ใกล้แล้วใกล้แล้วเราเฮ็ดมานี่ก็หลายวันเติบแล้วเนาะหลายวันเติบพี่น้อง
โอ้เป็นซอยเลย
เพราะมันก็เป็นงานที่แบบหนักหน่อยเด้งานก่องานเทคานหยัง
เฮ็ดกันสองคนพี่น้องเอ้ยกรรมกรก็มือมามือบ่
<laughs> บ่เป็นหยังเฮ็ดกันสองคนกันเนาะเด้ได้ก็สิแล้วล่ะเด้ใกล้แล้วพี่น้องแบนแล้วบัดนี้สวิงทางแล้วก็แบนไปเลยบัดนี้
เออพากันเก็บไม้เก็บหยังให้เด้อตอนนี้ก็พ่อกับน้องสาวเพิ่นกำลังขนทรายทางนี้
แม่น แม่นแม่นแล้วแล้วค่อยว่าสิค้นนั่นค้นไม้ค้นอิหยังเมี้ยนหมดพี่น้องนะมื้อนี้สิอนามัยสิค้นไปกองไว้อยู่บนเดียวหั้นนะอ่าไม้อิหยังต่างๆนี่เศษไม้เล็กๆน้อยๆนี่ พอดีสิเฮ็ดกับอานาง พอดีสมิงทางอันนี้แล้วแล้วก็ คันว่า อานางเพิ่นอันขนแห่ทรายลงแล้วแล้วก็สิพากันเก็บ เมียนเลยนี่ยังสิทางอยู่นะมื้อนี้ ยังสิทางอยู่แล้วก็ไม้นะมื้อนี้ก็สิเก็บไป กองไว้อยู่บนเดียวเลย น้องก็นอนนอน หาก็นอนเมื่อกี้นี่อะไรแม่เอานมให้กิน นี่ คนดุเอานอนแล้ว หมดแห้งลิ้นแล้วพี่น้องลิ้นดินทรายเมื่อกี้นี่ <laughs> ดับแล้ว พอดีบรรยากาศมันเย็นพี่น้อง อยู่เถียงนานี่กะมันก็เลยรับสบายแห่ทรายกะนี่นะพี่น้องเรือจำนี้แหละเรืออันก่อเฮ็ดกำแพงกะจำนี้แหละ แต่ก็พอได้อยู่ได้เนี่ยสองสามรถพูยังพอได้อยู่ คนที่แล้วเลย สบายดี สบายดีเพราะ
สบายดี
<laughs> เฮ้อใครแต่มือนี่บ่แดดพี่น้อง คิดว่าเห็นงานเฮาก็คือว่าสะดวกสบายแน่ แต่ว่าก็เอาได้เอาฝนสิตก อืมเอ้ยก็ว่าอยู่ เอาก็บ่เป็นหยังใครกว่าแดดเนาะ ไม่นี่เด้อสิ เอาไปกองอยู่บนเดียวเลยพี่น้องไม่นี่ ว่าสิชวนน้องสาวเพิ่น คนไปกองไว้พูนพูน บนเดียวกับแห่ทรายสิไว้บนเดียวบนน่ะคือเฮาสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะ มันแล้วแล้วเด้ด่านพู เฮาไถดินเอียงก็แล้ว มีแต่ว่า เฮาอนามัยด่านนี้ เพราะว่าเฮาสิถมดินเด้ เก็บเป็นหมดเด้อหมอนี่ไม้ตอกอิหยังต่างๆ ค้นรถที่สอง <laughs> ทรายนี่เหลือหลายอยู่พี่น้อง ที่แรกว่าสิค้นใส่อันล้อเอาแล้วบ่ไหวแล้วล้อฮะ ก็เลยให้ให้อีพ่อเพิ่นเอารถไถมาขนเลย จังได้ไวๆ แล้วพอแล้วพอ มาเอ้ยสิอันชวนลงมา มาจับกองเอ้ย อ่ะแซงน้องสาวเป็นคนถือ เปลี่ยนกันเลยพี่น้องมันเมื่อยเด้
เปลี่ยนให้เอื้อมิงสวนต่อบัดนี้
บ่มีแดดก็ตามดอกแต่มันก็เมื่อยอยู่แต่ก็เปลี่ยนกันเมื่อยแล้วก็พักผ่อน
อืม
อีเพาะเมื่อยแล้วให้เขาไปพักผ่อนเมื่อยกันสองคน มีแต่ลมเนาะได้ยินบ่พี่น้องยินเสียงลมอยู่บ่ทางอันเฮือนเฮานี่มันมันอยู่สูงเนาะ
อืม งานอยู่สูงลม
ลมพัดมานี่แบบโอ้ยหับลมเต็มๆเลยนะ
เย็น ถ้าอยู่จะบ่แดดวันนี้ดีแดดดี
โอ้ยหวานนี่
ดีช่วงเกี่ยวข้าว
ขายเครื่องรุ่นอยู่ <laughs> ขายจานรุ่นอยู่กับอีแมวว่าเดี๋ยวสิหมดบ่ฝนก็สิตกแล้วเด้แต่ก็หมดอยู่วานนี่มื้อนี้ก็หยุดก่อนพี่น้องหยุดขายของก่อนเฮ็ดเวียกเงินก่อน
จานนี้แม่ก็มืดไปเมื่อวานนี้เนาะ
อืมบ่ได้มื้อนี้ก็วันเสาร์น้องสาวบ่ได้เข้าโรงเรียน
มันก็เลยออกมา
เลยเข้ามาซอยกันมื้อนี้
ซอยไอ้กุ้ง
เปลี่ยนน้องสาวบัดนี้ <laughs> สมิงหอบแล้วพี่น้อง ขอยืนพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง ส่วนเฮามีอยู่สองอัน ส่วนอันหนึ่งอันอยู่นำบ่อกล้วยอันหนึ่งไงบ่อกล้วยเพิ่นเฮ็ดเทกำแพงทางหน้าเฮาก็เลยมีแต่ส่วนอันเดียวเด้ก็เลยเปลี่ยนกัน เพราะเพิ่นก็เมื่อยแล้วให้เพิ่นพักผ่อนก่อน <laughs> พักผ่อนแล้วก็จึงเฮ็ดต่ออีก โซเลยังกัน <laughs>
ว่าเรื่องขุดขุมนี้ว่าสิจ้างคนขุดขุม เพราะว่าเราขุดเองมันก็ให้ให้เขาเหมานะมันช้าเราขุดเองนะผมว่าสิให้เขาเหมาขุดแล้วก็พอประมงสี่ห้าแสนนี่แหละขุมแล้วก็ตั้งเสาก็สิเฮ็ดกับบ่อกล้วยนี่แหละให้บ่อกล้วยไปแล้วก็ให้กินน้ำกินในก็สิอยู่มงล้านนะ
แม่นแม่น เอาอันนั้น ชวนน้องโกมานำบ่
อันเพิ่นบ่ว่างอันเพิ่นมาซอยเราประมาณ สามสี่ มื้อแล้วก็เพิ่นไปอันน่ะทางไร่พอดีมันฮอดฮอดยามทางไร่ทางไร่แล้วก็ปลูกข้าวหั้นเด้เพิ่นก็ไปพุ่นพุ่นน่ะแล้วแต่เพิ่นแล้วจึงมาซอยจักมื้อใดยังบ่ฮู้
โอ้
<laughs> โทรไปก็โทรไปว่างวานนี่ว่าแล้วแล้วบ่ยังเพิ่นน่ะยังบ่แล้ว
เสียดายเนาะเพิ่นบ่มาอยากให้เพิ่นมีรายได้อยู่เนาะ
แล้วแล้วสิมาหาเออ เพิ่นก็มาซอยเด้ สามสี่ มื้อเพิ่นก็ได้หลายเติบไดเออให้ให้เพิ่นอยู่
เพิ่นก็มาแต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่เสียดายแต่ว่าบ่มาเนาะ
ก็ ยังมีหลายอยู่ดอกคุณละหัวผังหยังแล้วแล้วก็ยังมีหลายอย่างอยู่ก็สิให้เพิ่นนี่แหละมาซอยนำคือว่าแหละเพิ่นก็มันไกลแน่บ้านไกลแน่แล้วก็คาเวียกแน่เขาก็ยามนี้ก็พอดีมันก็เข้าสู่หน้าฝนเด้ก็หยังปลูกไร่เขาบ่ได้เฮ็ดนาแต่ว่าทางไร่จูดไร่แล้วก็ซักข้าวประมาณนี้
แม่น <laughs> อืมแม่นแม่นด้านในกะซอมิงสิพามาเลาะเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องทางด้านในเมื่อกี้ที่เฮาเลาะไปแล้วด้านนอกเนาะบัดนี้สิพาเลาะด้านใน ก็เบิ่งด้านในจ้า นี่พี่น้องอันนี้ด้านใน มาเบิ่งด้านในบัดคือว่าแห้งสูง สูง สูงหลายเนาะแต่ว่าคันว่าเฮาถมดินก็บ่บ่สูงปานใดดอกนะพี่น้องถมดินก็สิประมาณพู้นแหละ ประมาณเขตอันเคิ่งกลางของคานประมาณนั้น ไปเบิ่งด้านนอกผู้ก็แห้งสูง ดินมันบ่เสมอกันเด้พี่น้องดินมันค่อยไปหนาเนาะดินบ่เสมอกัน เบิ่งด้านนี้โอ้แห้งเป็นโนนค่ะเป็นผักเป็นหยัง <laughs> อยู่เทิงภูพี่น้องว่าสิแหละดินกะอีกวันสองวันก็แล้วดอกบ้านเฮานี่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ดินที่เฮาเคยถมไป เป็นขุมเป็นโนนเบิ่งดู <laughs> ฝนตกแล้วก็เป็นห้องเสาะไปเบิดเลย นี่ไข่ตะวะก่อขึ้นมาเลยนี่ก่อขึ้นมาช่วงหนึ่งฝนตกหันคือว่าไข่อยู่ ไปกับอะไรเบิ่งทางบุญจากที่เป็นคุ้มกะคือว่าเพียงหมดเพราะว่าดินเฮามันไหลลงภูหมดเด้เบิ่งหลายขุม มีแต่ขุมมันเนี่ยบัดนี้คือสิบ่อันไปแล้วแหละดิน
ตอนนี้ เบิ่งแล้วโอเคอยู่บ่
โอเค งามงาม
คันแล้วมันก็สิประมาณนั้นแหละ
งาม อันนี้มันเทคานตัวนี้แล้วมันแล้วเลยบ่
แล้วเลย
อืม
เทคานสุดท้ายเทคานครึ่งแล้วแล้วบัดนี้ก็มีแต่ขนาดคันว่าจะก่อขึ้นมาก็ก่อสำนี้แหละก็ใช้ไม้หรือว่าจะใช้ไม้เลยก็ได้คันใช้ไม้เลยก็งามได้เนาะมันสิโล่งมันสิแนมเห็นบ้านน่ะนะ
แม่นแต่ว่า
ก็งามแบบนึงแล้วแต่
ถ้าลมกันอีกอีกเทื่อหนึ่งเนาะตัวนี้
ไปเลยเนาะ
เอาตัวนี้ให้แล้วก่อนเนาะ
อันนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วซ้ำแล้วแล้วเนี่ย
โอ้ยดีใจแล้วจำนี้เนาะ
คันถมดินแล้วได้หัวก็โอเคแล้วแต่ก็เบิ่งก่อนเพราะว่างบประมาณเราใช้ไปกับกำแพงนี่หลายดีดีแต่ว่าเราบ่ได้จ้างสร้างคันเราจ้างสร้างนี่แฮ่งหมดหลาย
แม่น แม่นแม่น
ขนาดว่าเราเฮ็ดเองเกือบฮอดสิบเลยเนาะ
คันเฮาจ้างนี่เจ้ากะเบิ่งเฮาใช้เท่าใดคันว่าเฮาจ้าง
โอ้โหสิบปลาย
สิบปลาย
ระดับสิบปลายอันนี้เราบ่ได้จ้างสร้างเด้คันว่าจ้างค่าสร้างก็ประมาณ
โอ้
สามสี่ ล้านพู้นเนาะคันบ่กลัวก็สิประมาณนั้นเนาะอย่างต่ำก็บ่งสามล้านหรือสองอันน่ะสามล้านสี่ล้านนี่แหละอย่างต่ำเลยเราก็บ่รู้คือกันว่าราคาสร้างเท่าใดเพราะเราบ่เคยอันนั้น บ่ได้จ้าง
แต่เราเฮ็ดกันเองนี่มันสิแบบ ยากตรงที่มันช้าเนาะงานเราช้า
มันช้ามันช้าแต่ว่าเราประหยัดงบบัดนี้เอางบที่จ้างนำมาเฮ็ดแนวอื่นมันก็เสียเวลาเกินบ่
แม่นแม่น
เพราะว่าเราก็ได้ถมดินได้งบประมาณนั้นก็จำกัดนะ ค่อยเฮ็ดไปอันนี้ก็ยังว่ากำแพงนี่ยังเกินงบที่ตั้งไว้เลย <laughs> ซื้อมื้อเล็กมื้อน้อยคืออาชีพละมื้อนี้ก็ซื้อปูนมาแล้วปูนหมดก็ซื้อปูนมาเหล็กบ่พอซื้อเหล็กมาซื้อนั่นซื้อนี่มาแต่ละมื้อฮะซื้อๆมาตลอดนะมื้อเล็กมื้อน้อยก็อย่างมันวันนี้หมดแล้วแล้วแหละต่อไปก็มีแต่อีก สองสาม มื้อก็ถมดิน พอถมดินแล้วแล้วก็สิเบิ่งหลังหัวหลังฮาวแล้วก็สิพอก่อนเรื่องนี้มีแต่เข้าในบ้านตามที่ป้าเพิ่นว่าเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> เบิ่งไปตามสถานการณ์เนาะตามสเต็ป <laughs> เออ
ไปตามขั้นตอนพี่น้อง <laughs> น้องอนนท์ก็ขยันได้พี่น้องเอ้ย ซอยปูคนแห่คนทรายเด้อเด้อ บ่ได้อยู่ตื่นนอนมาและกะ <laughs> สิแล้วละคนแห่คนทรายกะพี่น้อง อีกรถสองรถกะ แม่นแล้วแหละ ย้ำมาพอย้ำมา ย้ำอีกบ่
เออสวัสดีก็ได้สวัสดี
มาอีกหน่อยหนึงมาอีกหน่อยหนึงพอ
จับกันเนาะ พอพอพอ
พอแล้วเออ เข้าเฮียงข้าง ดินทรายนี่แหละ <laughs> เบิ่งลูกเจ้า น้องอนนท์
นนท์ โอ้
<laughs>
ยมักอันนี้รถไถลูกเนาะ
มีกินอีกอะ
รถไถ
ญาติกันกับอีพ่อเพิ่นก็อยากแกว่งเพราะเพิ่น แกว่งบัดแกงบ่เป็นเด้ซะ นี่
ฮะ
ขึ้นเลย
ไปไปไป
กวาดลงกวาดลง
ฮะ
อืม
เกือบ เกือบยัง
<laughs> โอ้
โอ้จะกินดิชายแดดลูกแดดลูกเขาห่มปะ
แต่อย่ามาลิ้นนี่
เขาห่มปะเขาห่มปะ ชิมกชิมกชิมกแดดชิมก
บ่มีแดดอยู่แต่กะแฮม ใช้ไว้แล้วลูกหมวกนั่น
อากาศเย็นมันครึ้มฝนมันเย็นเย็น อากาศเย็นเย็น
เพิ่นจะขึ้นลิ้นดินทรายเอาให้เพิ่นลิ้นจ้ะ
เอาเกิบมานุ่น
เออออกเกือบเฮ้ย
เกิบมาเอาเกิบมา เกิบเลย
<laughs> เกือบกับมีแต่ขี้ตมเด้อเพิ่นไปลิ้น ลิ้นน้ำจังซี่นี่
ประมาณสองรถ
ประมาณรถหนึ่งสองรถ พอได้ใส่อยู่แห่ทรายกะหลายอยู่ นี่มันแห่รถสุดท้ายแล้วก็ ทรายนำ เหลืออีกน้อยหนึ่งบ่หลายดอกมองนะเฮาก็สิกวาดๆเอาอีกเพราะว่า เสียดายมัน <laughs> ทรายมันก็แพงได้พี่น้องเอ้ย รถหนึ่งเจ็ดแปดแสนพู้เสียดายสิกวาดเอาจนหมดเลยนะมันน่ะสิ เอ่อกวาดๆเอา บ่หลายดอก ประมาณครึ่งรถไถนี่แหละ มื้อนี้ก็เวียกเฮาบ่แล้วซ้ำพี่น้อง เพราะว่าค่ำเลย มีแต่ว่ามื้ออื่นสิมาสืบต่อขนขนไม้พี่น้องขนไม้ไปกองไว้อยู่ด้านข้างแห่กับทรายแต่ว่ามื้อนี้ฮะเฮาสิเฮ็ดตัวนี้ก่อน เทียน กวาดเอาดินทรายที่ยังเหลืออยู่เนี่ยแหละพี่น้องเสียดายมันก็ยังเหลือหลายเติบเพราะว่าแห่ทรายช่วงนี้มันก็แพงเด้พี่น้องก็เลยสิเอา แต่ว่าตอนนี้อีพอเพิ่นค้นนะนะ ค้นดินจี่ดินบล็อก ที่เฮาเคยอันก่อตันไว้ให้ได้พี่น้องย่านนั้นแห่ทราย นะไหลไปเนาะก็สิค้นออกแล้วก็สิกวาดกวาดกวาดพี่น้อง นะคลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็สมิงก็สิไปเฮ็ดเวียกซอยอีพอต่อพี่น้องอยากให้มันแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำเลย มีแต่มื้ออื่นจังสิมา อ่าต่อเวียกที่ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะพี่น้อง เอ้า ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องกุ้งบ่าวลาวแล้วก็ทุกๆช่องนำเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อจ้า ที่สนับสนุนบ่ข้ามโฆษณา <laughs> แล้วก็เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้าสบายดีสบายดี